นี่ไม่ใช่ใบไม้เปลี่ยนสีในยุโรปนะคะ แต่ว่าเป็นใบไม้ร่วงที่วัดบรมพุทธาราม Ayutthaya ค่ะ ปัจจุบันวัดบรมตั้งอยู่ในเขตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา และเป็นจุดเช็คอินสำหรับอเจ้าทั้งหลาย ด้วยเดิมพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นบ้านของพระเพทราชามาก่อน เรียกว่าบ้านหลวง ตั้งอยู่ริมคลองฉะไกรน้อยเยื้องกับวัดสิงหารามค่ะ หลังสมเด็จพระเพทราชาทรงขึ้นครองราชย์ได้ทรงโปรดให้สร้างวัดบรมพุทธารามขึ้น และโปรดให้ช่างมุงหลังคาพระอุโบสถด้วยกระเบื้องเคลือบสีเหลือง ทำให้วัดบรมมีความโดดเด่นกว่าพระอารามอื่นๆในกรุงศรี จนชาวบ้านเรียกว่าวัดกระเบื้องเคลือบ น่าเสียดายที่หลังคาพระอุโบสถไม่ปรากฏอยู่แล้ว แต่เรายังสามารถพบเห็นเศษกระเบื้องเคลือบได้ตามริมตลิ่งคลองฉะไกรน้อย ใครได้ไปเที่ยวลองเดินหาดูนะคะ เป็นเศษกระเบื้องสีเหลืองเล็กๆค่ะ